สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสงครามเดือดชาวไทยซัดกลับเกาหลีตม.ทำงานดีจัดคัดผีน้อยเข้าส่งคนไปเที่ยวกลับบ้านเรียกว่าเป็นมหากาพย์ดราม่าเดือดระหว่างประเทศที่ไม่จบง่ายๆเลยทีเดียวหลังทางสำนักข่าวเกาหลีใต้ได้นำเสนอเรื่องที่คนไทยถูกตม.ปฏิเสธเข้าเกาหลีว่าเนื่องจากการคัดกรองคนเข้าประเทศอย่างเข้มงวดส่งผลให้มีจำนวนผู้ปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นและเกิดเป็นกระแสความไม่พอใจในหมู่คนไทยที่มักจะโดนใช้ดุลพินิจแปลกๆในการพิจารณานักท่องเที่ยวไทยให้ผ่านเข้าประเทศอย่างต่อเนื่องจนเกิดการแบนไม่มาเที่ยวหรือการเดินทางมายังเกาหลีใต้ทั้งยังรายงานด้วยว่าการคัดกรองเข้าประเทศเกาหลีใต้ที่เข้มงวดมากขึ้นเกิดจากปัญหาผู้อพยพชาวไทยผิดกฎหมายและมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศอย่างถูกกฎหมายมากไปกว่านั้นยังพบว่าแรงงานผิดกฎหมายที่อาศัยอยู่ในเกาหลีมีมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนอย่างไรก็ดีเมื่อสำนักข่าวเกาหลีเผยแพร่ประเด็นการแบนเกาหลีใต้ออกไปก็มีชาวเน็ตเกาหลีออกมาคอมเมนต์รัวๆว่าการจัดการผีน้อยสำคัญกว่านักท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอตม.ทำงานดีมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผีน้อยหรือคนไทยที่ขนยารัฐบาลไทยต้องจัดการก่อนไม่ใช่เหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนไทยไม่ต้องมาก็ได้นะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสำหรับการทำงานหนักฉันรู้สึกดีใจที่คุณทำงานเพื่อประเทศล่าสุดไม่มีใครยอมใครชาวไทยก็ออกมาโต้กลับรวมทั้งหลายคนมองว่าไทยเองควรเอาคืนบ้างควรจัดการกับชาวเกาหลีที่มาทำงานในไทยที่ไม่ถูกกฎหมายรวมทั้งไม่สนับสนุนการจัดแฟนมิทติ้งคอนเสิร์ตของศิลปินต่างๆที่มาโกยเงินจากแฟนคลับชาวไทยตม.เชิญผีน้อยเข้าเชิญนักท่องเที่ยวกลับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผีน้อยเกาหลีในไทยเยอะอยู่นะลงร้านตัดผมหน่อยไหมปากดีเหลือเกินไปขายอยู่คลับสิงคโปร์มาเลเยอะแยะปากดีเหมือนตัวเองสูงส่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตม.เกาหลีก็เก่งเกินคัดคนทำผิดกฎหมายเข้าแต่คนไปเที่ยวโดนคัดออกอย่างเยอะงงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตม.ทำงานดีแต่ผีน้อยเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคนใครไม่ตลกบ้างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคัดเอาผีน้อยเข้าคนไปเที่ยวส่งกลับทำงานดีจัดเลยแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบอกคนในประเทศเกาหลีด้วยจ้าถ้าไม่มีคนจ้างงานผีน้อยมันจะไปหางานที่ไหนก่อนยิ่งใหญ่ไม่ไหวตม.ทำงานทุเรศขนาดนั้นแทนที่จะมีเกณฑ์การพิจารณาแต่ตม.ส่งผีน้อยเข้าประเทศส่งคนไปเที่ยวจริงๆกลับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผิดจ้าจริงๆแล้วรัฐบาลเกาหลีก็ปิดตาข้างหนึ่งเพราะถ้าจัดการผีน้อยทันทีเลยตอนนี้เศรษฐกิจเกาหลีกระทบแน่เพราะว่าผีน้อยตอนนี้ไปทำงานที่คนเกาหลีไม่มีวันทำถ้าจะจัดการจริงๆมันทำได้แต่รัฐเกาไม่ทำจ้ะอีกคนเกาก็มั่นเกิน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารัฐบาลไทยควรเข้มงวดกับนักท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีใต้เช่นกัน อย่าให้เราเป็นรองเกมการดูถูกเหยียดเชื้อชาติ ปล่อยให้ถูกบูลลี่อยู่ข้างเดียว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารับผีน้อยส่งนักท่องเที่ยวกลับ ไม่คืนค่าจองที่พักค่าต่างๆ มาเป็นผีน้อยเกาหลีในไทยก็เยอะ อาหารถ้าไม่มีโคชูจังก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ความเหยียดหลากหลาย ตั้งแต่เหยียดชนชั้น หน้าตา เพศ ชนชาติ สถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะเสียเวลาขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ